โอเคจะใช้กบไปแล้วต่อไป
ยืน แบบ ห่างคนละสองบล็อก
ยุบ
นั่นแหละ
โอ้
เจหิมะอันนี้
ไม่เปลี่ยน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 
อันนี้ความเร็วล้วนๆ
โคตรชอบเลยพี่
ได้ความเร็วล้วนไม่มีสูตร
ติ
กระโดดกระโดด
ที่โคตรเทพ
กระโดดนี่ไม่ได้กระโดดเลย
มีแค่ตอนต้นใช่ไหมใครไวกว่า
อ้าว
โอ้โหฝากปิวเลยกู
เรียบร้อยเลยเหยียบหัวเต็มเต็ม โอ้โหเหยียบหัวอีก
ฝากปิวเลย ฝากกูปิวเลย
เลยดิ
โอ้ตามมาเร็ว
ไม่เห็นเงาเลย
อ๋อมีมีอันนี้มันมีสูตร กระโดดไอ้นี่ใช่ไหม แดดทำแม่นต้องแม่น
นะแดด ปื๊ดแล้วมาแล้ว
วืดวืดก็ชิบ
อ้าว
นั่นไงวิดก็เป็นแบบอู นอนแอคแมง
เมื่อกี้
อืม
ไม่ทันนะ
โอ้ อูริชีต
โอ้โห
ยาม อย่าเพิ่งไปสิ
มันมันแดดอยู่บูทมัน
เอาครับคอยด้วย
คอยอยู่คอยอยู่
ถอยแล้วแต่แดด
คอยอยู่นี่
ขอยที่เส้นชัยอ่ะ
เดี๋ยวคอยอยู่หน้าเส้น
โอ้โห
เร็วไปไหมบางที
เองไล่ตูดกูมาแล้ว บอกกูเร็วได้ไงวะ
เออ
ยามหลุด
บอกว่าอย่าเร็ว
หลุดโผไม่ได้เร็ว มันรีบ
เราจะตามเองไปทุกที่
อือหือ
มาเฮ้ยอย่ามาแซงกันแบบนี้
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละเอาไงวะต้นไม้
โอ้ตรงนี้มันมีทริคอยู่
อ๋อมันมีเลนเดียวเนี่ยที่มันโล่งเลยเนี่ย
ใช่
นี่ไงเด่นนี้ไง
อือหือกูจะได้ไหมเนาะอันแรก อุ๊ยไม่ได้โอ้โหเสียใจ เอาอันที่สองวะ
อืม
อ่ะขอ
ได้
อือได้ อือ
อัตราเร่งหมด
อือหื
ค่อยๆไหลเข้าไป
อ โอ้โหที่หนึ่งครั้งแรกในชีวิตเอาไม่ใช่
ลัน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 
นี่ได้เปรียบเพราะหัวมันไม่เด้งนี่
<laughs>
ถ้ากระเด็นกลับนี่โอ้โหน่าจะพุ่งไปไกล มาเรามาดู อี เอ็ก พี อันดับหนึ่งบ้าง
ไม่เหมาะกันเลยอะผมนี้ไม่ทรงนี้
โอ้โหที่สามยังเยอะอยู่ดี
นะไม่เหมาะ
เอาทรงสีฟ้า
<laughs>